ปันทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคลับของกูรู ที่เขาใช้หาเงินบนโลกออนไลน์นะครับ ใครที่ตามคลิปผมมานะครับ ที่ผมแบ่งปันในคลิปก่อนเรื่องการหาเงิน วันละพันนะครับ หนึ่งในนั้นที่ผมบอกก็คือ คุณแปลงคลิปจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย นะครับ เอาวิวที่มันเยอะๆ แต่วันนี้ผมจะบอกเทคนิคลับที่เด็ดกว่านั้น เพราะผมเองนี่เป็นคนหนึ่งที่ ซื้อคอร์สจากกูรูหลายๆคนมานะครับ ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ความลับนะครับ วันนี้ผมจะบอกความลับคุณนะครับ ความลับของกูรูหลายๆคนนะครับ เขาไม่ได้เก่งกว่าคุณนะครับ เขารู้ภาษาอังกฤษ นะครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาไปซื้อคอร์สต่างประเทศมา มาแปลเป็นภาษาไทย แล้วก็ ทำขายให้กับท่านนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เทคนิคที่เขาใช้ก็คือ ไปซื้อคอร์สต่างประเทศมา อย่างเช่น JVZoo อะไรพวกเนี้ย แล้วมาแปลงเป็นภาษาไทยให้กับท่าน นะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ผมเห็นในโลกออนไลน์ใช้กันเยอะมาก แต่เพียงแต่ไม่มีใครมาบอกแค่นั้นเอง วันนี้ผมบอกให้กับทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่าน ลองไปใช้ดูนะครับ สำหรับใครที่ถาม คอร์สหาเงินวันละพันว่าราคานี้อาจจะสูงไปหรืออะไร คุณทักมาหาผมหลังไมค์ครับ หลังไมค์ถ้าคุณสนใจจริงผมมีราคาพิเศษให้ นะครับวันนี้บอกเคล็ดลับเจ๋งๆกับทุกท่านนะครับ เพื่อคุณจะได้รู้ว่าเขาทำเงินกันยังไง นะครับ สำหรับใครที่ กำลัง หาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ คิดอะไรไม่ออก ผมบอกคนเสมอนะครับมีคนทักมาผมเยอะนะไปที่ทองครับจบ ทองยุคนี้ออนไลน์ครับเอาเจ้าเชื่อถือได้นะครับ ทองออนไลน์นะครับ ใครสนใจก็ รีบทำครับ ช่วงนี้มันแกว่งเยอะนะครับ โอเคไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ